The People Manga เพราะการ์ตูนสนุกและมีคุณค่าเราจึงพากันมาคุยเรื่องการ์ตูนกัน สวัสดีครับผมวีรยุทธ พจน์เสถียรกุลนักเขียนของ The People ครับ เราได้พูดถึงตัวละครไปแล้วในเรื่องโดราเอมอนในสองคลิปที่ผ่านมาก็คือเจ้าตัวโดราเอมอนเองนะครับแล้วก็พระเอกของเรื่องเรื่องโนบิตะ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวร้ายของเรื่องกันบ้างถึงจะพูดตัวร้ายก็ไม่ได้แปลว่าเขาร้ายมากใช่ไหมครับเพราะว่ามันคือการ์ตูนเด็กนะครับแน่นอนทุกคนน่าจะทราบดีว่าผมกำลังจะพูดเรื่องไจแอนท์นะครับวันนี้เราจะพูดเรื่องไจแอนท์ในมุมมองของ character design ของไจแอนท์ก็ว่าได้คือตอนออกแบบเป็นเด็กที่ตัวใหญ่ที่สุด แล้วก็แรงเยอะ แล้วจะเป็นเด็กที่ลักษณะจะขี้แกล้งนะครับจะชอบแกล้งเพื่อนในวัยเดียวกันในตอนแรกสุดเนี่ยตอนที่ นักเขียนสองท่านนะครับออกแบบ character ของไจแอนท์ก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ใส่ชื่อที่แท้จริงของไจแอนท์ลงไปมีแต่นามสกุลว่าโกดะแล้วก็ฉายาว่าไจแอนท์สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าไม่อยากให้ตั้งชื่อจริงลงไปแล้วในสังคมโรงเรียนในโลกแห่งความจริงตอนนั้นเนี่ยคนที่บังเอิญชื่อเหมือนไจแอนท์จะถูกแกล้งถูกรังเกียจไปด้วยในชั้นเรียนก็เลยให้ไม่มีชื่อไปเลยให้เป็นไจแอนท์ก่อนตอนแรกซึ่งไจแอนท์ก็คือแปลว่าแปลว่ายักษ์นะครับก็คือเจ้ายักษ์ให้ภาพลักษณ์ของแบบก็เป็นยักษ์อ่ะมีแรงเยอะตัวใหญ่แต่พอตอนหลังพอการ์ตูนเริ่มดังแล้วก็มีมี request นะครับเหมือนเป็นแฟนๆเขียนจดหมายเข้าไปแล้วบอกว่าอยากทราบว่าชื่อจริงของโกดะไจแอนท์คืออะไรกันแน่พอดีตอนนั้นอาจารย์ฟูจิโกะฟูจิโอะมีลูกมือคนหนึ่งชื่อว่าเอบิฮาระทาเกชิก็เลยตัดสินใจเอาชื่อของลูกมือเอกของตัวเองที่ชื่อทาเกชิเข้ามาตั้งเป็นชื่อไจแอนท์กันดื้อๆเลยก็เลยได้เป็นครั้งแรกที่ไจแอนท์มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าโกดะทาเกชิแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่านอกจากฉายาไจแอนท์ที่จะแปลว่ายักษ์แปลว่ามีแรงเยอะแล้วชื่อว่าทาเคชิจริงๆอักษรทาเคชิ เขียนเหมือนในในภาษาจีนในไทยที่แปลว่าบูที่แปลว่าพระบูหนังบูนะฮะ อักษรคำว่าบูเนี่ยแหละคืออักษรของคำว่าทาเกชิในชื่อไจแอนท์คนอะไรฉายาก็ยังไจแอนท์ก็ยังรุนแรง ชื่อจริงก็ยังทาเคชิก็รุนแรงอีกไม่พอนามสกุลโกดะ อักษรตัวโกในภาษาญี่ปุ่นก็ยังแปลว่าความรุนแรงความแข็งแกร่งอีกเหมือนกับว่าเป็น character ที่มีความแมนมากคือมีลักษณะของ masculine สุดขีดมากคือนามสกุลก็รุนแรงชื่อก็รุนแรงฉายาก็ยังรุนแรงอีกก็คือเป็น character design ที่เด่นมากนะครับแล้วการดีไซน์อย่างนี้ยังนำไปสู่ว่าการปูพื้นหลังทางครอบครัวของไจแอนท์ก็เลยมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่แต่ว่าจะเป็นลักษณะของครอบครัวอีกรูปแบบหนึ่งในสมัยโบราณโน้นที่ว่าเวลาลงโทษลูกจะลงโทษอย่างรุนแรงลงโทษอย่างเฉียบขาดอาจจะเชื่อว่ารักรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีก็ได้มันก็จะมีหลายฉากที่ว่าพ่อไจแอนท์ลงโทษชนิดว่ามีการต่อยหน้า แบบตาเขียวช้ำนะฮะหรือแม่ไจแอนท์ก็จะมีการตบบ้องหูหรือดึงหูหรือว่าให้อดข้าวอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะต่างๆกันไปที่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องที่ถูกหรือเรื่องที่ผิดแต่เป็นลักษณะเป็น background อย่างหนึ่งของตัวละครตัวนี้นะครับด้วย background ด้วยอะไรอย่างนี้ทำให้ ไจแอนท์เลยมีการแสดงออกบางอย่างที่เป็นการขี้แกล้งอ่ะอาจจะเหมือนกับว่าพอรู้สึกสนิทกับใครก็จะต้องมีการแกล้งมีการ ใช้กำลังมีการทักทายด้วยแรงๆอะไรแบบนี้เป็นการแสดงความความสนิทอย่างหนึ่งของไจแอนท์ก็ได้นะครับมีอยู่ตอนหนึ่งที่โนบิตะใช้โทรศัพท์สั่งโลกว่าจะย้ายไปเมืองนอกก็เลยจะมีฉากที่ว่า ไจแอนท์ขอให้โนบิตะช่วยซ้อมตัวเองหน่อย <laughs> เพื่อแสดงถึงมิตรภาพขอให้โนบิตะช่วยช่วยต่อยตัวเองให้ หาย รู้สึกผิดอะไรลักษณะนี้นะครับเป็นเป็นลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งว่าเออการการใช้กำลังบางอย่างของไจแอนท์เนี่ยมันคือการแสดงออกถึงมิตรภาพถึงความสนิทใจบางอย่างก็เลยกลายเป็นเด็กที่มี character นี้ตอนเด็กไปนะครับผมย้ำอีกทีว่าเขาไม่ได้พูดว่าถูกหรือผิดแต่ว่ามันเป็นตั้งแต่ยุค หนึ่งเก้าหกเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เป็นต้นมาซึ่งก็จะมีหลายครอบครัวที่มีลักษณะนี้นะครับมันเหมือนกับว่าตัวละครเด่นในเรื่องนี้จะมีหลายๆ background ครอบครัวหลายๆ character แล้วมันก็มารวมกันเป็นเรื่องราวให้เราได้ สนุกสนานได้เสพกันจนถึงทุกวันนี้นะครับและนั่นก็คือเรื่องราวของ จะว่าตัวร้ายนะฮะเป็นตัวร้ายหรือเป็นเป็นเพื่อนพระเอกก็ได้นะครับที่ชื่อว่าโกดะทาเคชิหรือไจแอนท์นั่นเองครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน The People Manga ในทุกช่องทางในคราวหน้าครับสวัสดีครับ